สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมากๆ ในการผลิตยาเลย คือเรื่องระบบควบคุม ระบบอัตโนมัติ แล้วก็การสอบรองหรือ validation ตามหลัก GMP ครับ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากเนื้อหาสรุปที่เราได้รับมานะครับผม เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากชวนทำความเข้าใจว่าสามส่วนนี้มันทำงานเกี่ยวกันยังไง ให้ยาที่ออกมาเนี่ยมันมีคุณภาพเป๊ะๆเหมือนกันทุกล็อตเลย ซึ่งสำคัญมากนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับสุขภาพเราโดยตรง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่ส่วนแรกการควบคุมกระบวนการผลิตยาให้มันเป๊ะๆตลอดเวลานี่มันมีความท้าทายยังไงบ้างครับ แล้วระบบควบคุมมันเข้ามาช่วยตรงไหน
ค่ะ ความท้าทายหลักๆ เลยนะคะ ก็คือการที่ต้องคุมตัวแปรสำคัญสำคัญนะคะ อย่างเช่น อุณหภูมิ ความดัน หรือว่าอัตราการไหลต่างๆ ให้มันนิ่ง ให้มันอยู่ในช่วงที่เราต้องการเป๊ะๆ ตลอดเวลา ซึ่งระบบควบคุมเนี่ยก็คือเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้เลยค่ะ หลักการพื้นฐานของมันนะคะ มันทำงานเป็นเหมือนวงจรป้อนกลับหรือ feedback loop นะคะ คือจะมีเซ็นเซอร์คอยวัดค่าจริง ๆ ณ ตอนนั้น แล้วก็ส่งข้อมูลไปให้ตัวควบคุมหรือ controller controller ก็จะเอาไปเทียบกับค่าที่เราตั้งไว้หรือ set point ถ้ามันต่างกันนะคะ controller ก็จะสั่งให้อุปกรณ์อย่างเช่นวาล์วหรือฮีเตอร์เนี่ยทำงานปรับค่าให้มันกลับมาตรงตามที่เราต้องการค่ะ
อ๋อ ครับครับ ฟังดูเป็นระบบที่ดีเลย แล้วตัว controller ที่ว่าเนี่ยครับ ผมเห็นว่ามันมีหลายแบบ P PI PID อะไรแบบเนี้ย มันต่างกันยังไงเหรอครับทำไมต้องมีหลายแบบด้วย
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ P PI PID เนี่ย มันคือรูปแบบการควบคุมที่ความซับซ้อนแล้วก็ความสามารถในการตอบสนองมันต่างกันไปนะคะ แบบ P หรือ proportional นะคะ มันก็จะปรับตามสัดส่วนของค่าที่มันผิดพลาดไป ส่วน PI หรือ proportional integral เนี่ย ก็จะเพิ่มการดูเรื่องความผิดพลาดที่มันสะสมเข้ามาด้วย อันนี้จะช่วยลดค่าที่มันคลาดเคลื่อนค้างอยู่ได้ดีขึ้นค่ะ ส่วน PID หรือ proportional integral derivative อันนี้จะซับซ้อนสุด คือเพิ่มการคาดการณ์แนวโน้มเข้าไปด้วย ทำให้มันตอบสนองได้แบบว่าเร็วขึ้น แม่นยำขึ้น เหมาะกับกระบวนการที่มันซับซ้อนมากๆ การจะเลือกใช้แบบไหนก็ขึ้นอยู่กับว่ากระบวนการนั้นๆ ต้องการความแม่นยำแค่ไหน ซับซ้อนแค่ไหนนะคะ แต่แน่นอนว่าทั้งหมดนี้มันต้องอาศัยเครื่องมือวัดหรือพวกเซ็นเซอร์ที่แม่นยำมากๆนะคะ เหมือนเป็นหูเป็นตาให้กับระบบเลยค่ะ
ครับพอพูดถึงการควบคุมที่มันต้องเป๊ะขนาดนั้นเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าต้องพึ่งระบบอัตโนมัติเยอะเลยนะครับ ในโรงงานยาเนี่ยเราเจอระบบอัตโนมัติแบบไหนบ่อยๆ บ้างครับ แล้วแต่ละอย่างมันทำหน้าที่ต่างกันยังไง
ใช่เลยค่ะ ระบบอัตโนมัติสำคัญมาก ช่วยลดความผิดพลาดจากคนได้เยอะเลย เพิ่มความสม่ำเสมอ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือช่วยเก็บข้อมูลการผลิตได้ครบถ้วนมาก ซึ่งอันนี้จำเป็นสุดๆสำหรับ GMP เลยค่ะ ระบบที่เจอบ่อยๆ ก็มีตั้งแต่ PLC หรือ Programmable Logic Controller นะคะ อันเนี้ยมักจะใช้คุมเครื่องจักรหรืออุปกรณ์เฉพาะจุดไป ไปจนถึงระบบที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็อย่างเช่น SCADA หรือ Supervisory Control and Data Acquisition อันนี้จะใช้เฝ้าดูแล้วก็ควบคุมกระบวนการจากส่วนกลางได้ค่ะ หรือถ้าเป็นระบบใหญ่ ๆ เลยสำหรับทั้งโรงงานหรือกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนมาก ๆ ก็จะเป็น DCS หรือ Distributed Control System ค่ะ
อ๋อครับ แล้วเรื่องข้อมูลล่ะครับ ที่ระบบอัตโนมัติพวกนี้มันเก็บไว้เนี่ย มันสำคัญยังไงครับ โดยเฉพาะในมุมของ GMP
โอ้โห จุดนี้สำคัญมาก ๆ ค่ะ คือเรื่องของ Data Integrity หรือความครบถ้วนสมบูรณ์ถูกต้องของข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ที่บันทึกจากระบบอัตโนมัติพวกนี้นะคะ ข้อมูลมันต้องเชื่อถือได้ ต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ แล้วก็ต้องไม่มีใครไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ๆ โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะไปเชื่อมกับข้อกำหนดสากลเลย อย่างเช่น 21 CFR Part 11 ของ FDA สหรัฐนะคะ ที่เขามีกฎเกณฑ์เข้มงวดเลยเกี่ยวกับพวกบันทึกอิเล็กทรอนิกส์ลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้มั่นใจจริง ๆ ว่าข้อมูลที่ใช้ตัดสินใจเรื่องคุณภาพยาเนี่ยมันเชื่อถือได้
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่า ทั้งระบบควบคุม ทั้งระบบอัตโนมัติเนี่ย มันทำงานได้ถูกต้องจริง ๆ แม่นยำสม่ำเสมออย่างที่มันควรจะเป็น
คำถามดีมากเลยค่ะ และนี่ก็คือบทบาทสำคัญของการสอบรองหรือ validation นั่นเองค่ะ validation คือกระบวนการที่เราต้องพิสูจน์ แล้วก็จัดทำเป็นเอกสารหลักฐานเลยนะคะ เพื่อยืนยันว่าระบบหรืออุปกรณ์ หรือกระบวนการนั้นๆเนี่ยมันทำงานได้ตามที่ออกแบบไว้จริง ๆ ให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง สม่ำเสมอ แล้วก็สอดคล้องกับข้อกำหนด GMP คือมันเป็นการสร้างความมั่นใจแบบจับต้องได้ มีหลักฐานนะคะ
อ๋อ ครับครับ ผมเคยได้ยินคำว่า 4Q บ่อยๆ มันคืออะไรเหรอครับ เกี่ยวกับ validation นี้ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นส่วนสำคัญเลยค่ะ Qualification หรือ 4Q เนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของการ validation โดยเฉพาะสำหรับพวกอุปกรณ์ เครื่องจักรหรือระบบต่างๆ นะคะ ก็จะประกอบด้วย DQ หรือ Design Qualification อันนี้คือดูว่าการออกแบบเนี่ยมันเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ไหม ต่อมาก็ IQ หรือ Installation Qualification อันนี้คือไปตรวจดูว่าตอนติดตั้งเนี่ยมันติดตั้งถูกต้องตามสเปค ตามแบบแปลนหรือเปล่า แล้วก็ OQ หรือ Operational Qualification อันนี้คือการทดสอบการทำงาน ว่าระบบมันทำงานได้ตามฟังก์ชันต่างๆ ที่ออกแบบไว้ไหม ในสภาวะการทำงานต่างๆ สุดท้ายคือ PQ หรือ Performance Qualification ค่ะ อันนี้คือทดสอบในสภาวะใช้งานจริงเลย ว่าระบบมันยังให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอ เป็นไปตามที่คาดหวังไหมเมื่อใช้งานจริง ๆ ค่ะ แต่ว่านอกเหนือจาก 4Q ของผู้อุปกรณ์แล้วนะคะ การสอบรองอื่นๆ ก็จำเป็นไม่แพ้กันเลย เพื่อให้การประกันคุณภาพมันครอบคลุมจริงๆอะค่ะ อย่างเช่น Process validation ก็คือสอบรองตัวกระบวนการผลิตเองเลย หรือ cleaning validation สอบรองการทำความสะอาดว่าล้างพวกสารตกค้างออกหมดจดจริงไหมใช่แล้วก็ computer system validation อันนี้ก็สำหรับพวกระบบคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมหรือจัดการข้อมูล GMP ทั้งหลายค่ะ ทั้งหมดนี้มันทำงานด้วยกันนะคะ เพื่อประกันคุณภาพยา
ฟังดูแล้วทั้งระบบควบคุม ระบบอัตโนมัติ แล้วก็การสอบรองเนี่ย มันเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับ มันแยกกันไม่ออกเลย
ถูกต้องเลยค่ะ มันทำงานประสานกันใกล้ชิดมาก แยกกันไม่ได้เลย ระบบควบคุมที่ดีก็ต้องการระบบอัตโนมัติที่แม่นยำมาช่วยทำงานใช่ไหมคะ แล้วระบบอัตโนมัติก็ต้องผ่านการสอบรอง หรือ validation ที่เข้มงวดเพื่อพิสูจน์ว่ามันเชื่อถือได้จริง แล้ว validation เองก็ช่วยยืนยันว่าระบบควบคุมกับระบบอัตโนมัติเนี่ยมันทำงานได้ตามมาตรฐาน GMP จริงๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกันเลยค่ะ คือยาที่มีคุณภาพ ปลอดภัย แล้วก็ให้ผลเหมือนเดิมทุกครั้งที่ผลิต
สันหลังของการผลิตยาที่น่าเชื่อถือเลยนะฮะ มันสร้างความมั่นใจขึ้นมาได้ด้วยความแม่นยำที่พิสูจน์ได้ แล้วก็มีหลักฐานให้ตรวจสอบได้ตลอด สุดท้ายนี้ผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า ในยุคที่ยาเทคโนโลยีการผลิตมันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ระบบควบคุม ระบบอัตโนมัติ แล้วก็การสอบรองในอนาคตเนี่ย มันจะต้องพัฒนาไปทางไหนอีกครับ เพื่อจะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ แล้วก็ยกระดับความปลอดภัย ประสิทธิภาพการผลิตยาให้มันสูงขึ้นไปอีก น่าคิดนะครับ